น้องจะมีน้องปุกปิกตรงนี้นะคะ เป็นกระเป๋าซิปที่สามารถถอดออกได้นะคะ ลูกค้าสามารถถอดไปใช้กับรุ่นอื่นก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะคะ สามารถถอดไปใช้กับรุ่นอื่นก็ได้นะคะ เป็นกระเป๋าเพิ่มฟังก์ชัน ด้านหน้าเป็นช่องกระดุมนะคะ ที่มีช่องใส่การ์ดให้ ใส่คีย์การ์ดใส่บัตรต่างๆ ที่เราจะหยิบใช้ง่ายๆและรวดเร็ว และพื้นที่ด้านหน้าจะใส่โทรศัพท์มือถือหรือใส่แบงค์ เงินสดก็ได้นะคะ ถัดมาช่องหลักตรงกลางสองฝั่งจะเป็นช่องซิปนะคะ ตรงนี้เปิดมา มีปีกกันตกให้เปิดได้กว้างเวลาเราสะพาย เวลาเราถือเขาจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ มีสายยาว cross body ให้สามารถสะพายเป็น cross body ได้นะคะ เดี๋ยวจะสะพาย cross body ให้ดู พื้นที่ด้านในช่องจัดเก็บกว้างแบบนี้เลยให้ดู มีช่องล้วงอเนกประสงค์ 2 ช่อง หมุนมาฝั่งนี้มีช่อง zip safety นะคะ แล้วก็ใส่ของกุญแจนะคะ สามารถใส่กล่องแว่นกล่องยาล่มพับขนาดเล็กของญี่ปุ่นสามารถใส่ได้นะคะ แล้วก็ช่องซิปด้านหลังตรงนี้นะคะ เปิดมาจะเป็นฟังก์ชันของช่อง cosmetic นะคะ สามารถใส่ลิปสติกได้ 3 แท่ง และช่องอเนกประสงค์อีก 1 และหมุนมาฝั่งนี้มีช่องล้วง เป็นช่องล้วงตาข่ายอีก 2 ช่อง ใส่แผงยา ใส่สายชาร์จหูฟัง เครื่องสำอางต่างๆ ได้เลย คือน้องอะเหมือนจะเล็ก แต่จริงๆ น้องจุมากนะคะ และยังมีช่องซิปด้านหลังตรงนี้อีกด้วย ราคาเต็ม 2,690 บาท แต่ช่วง Mid Year Sale นี้นะคะ นิ้งจัดโปรโมชั่นนะคะ ลดให้ 25%นะคะ เหลือเพียง 1,999 บาทเท่านั้นนะคะ คลาสสิก 42 น้องก็ร่วมโปรโมชั่นกับเขาด้วยนะคะ 23 ช่องการใช้งานค่ะ 23 ช่องการใช้งานนะคะ โชว์ให้ดูเลยดีกว่า จะได้รีบตัดสินใจกัน เพราะว่าน้องนะคะ บางสีเหลือน้อยมากๆแล้วเหลือ 5 สี แต่บางสีนี่คือเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ สีนี้ก็คือสี Almond Milk นะคะ สี Almond Milk อ่ะ มาดูที่ช่องแรกกันเลยนะคะ รุ่นนี้จะมีลาย quilt เพิ่มความหวาน เพิ่มดีไซน์ให้ตัวกระเป๋าไม่ดูเรียบจนเกินไป ด้านหน้าจะมีช่องใส่ลิปสติก 3 แท่ง ช่องล้วงอเนกประสงค์อีกหนึ่งพื้นที่ด้านหน้า ทิชชู่เปียก ทิชชู่แห้ง หน้ากากอนามัยสามารถใส่ได้ ช่วงนี้โควิดระบาดเราจะมีช่องใส่หน้ากากอนามัยให้น้องนะคะ ด้านข้างสองฝั่งนะคะ ก็จะมี pocket นะคะ ตรงนี้ก็คือใส่สเปรย์แอลกอฮอล์ใส่ลิปสติกนะคะ ใส่ตลับแป้งก็ได้ กุญแจรถก็ได้นะคะสองฝั่งแบบนี้ แล้วก็ช่องหลักตรงกลางนะคะ เป็นช่องซิป รุ่นนี้มีสายยาว cross body ให้นะคะ ลืมบอกน้องสามารถแปลงร่างเป็น cross body ได้ และแน่นอนสายสะพายทั้งสองเส้นจะต้องมีความนุ่มแล้วก็กว้างบุฟองน้ำหนา 5มิลลิเมตรนะคะ สะพายแล้วกระจายน้ำหนักได้ดีไม่เมื่อยแน่นอนเนาะ อ่ะช่องหลักตรงกลางนะคะ ให้ดูมีความกว้างนะคะ ก็คือแบบว่าใส่ของหยิบจับอะไรก็สะดวก มีช่องล้วงอเนกประสงค์ช่องเสียบปากกาให้นะคะสองแท่งฝั่งนี้ล้วงอเนกประสงค์อีก 2 แล้วก็ ช่องซิป safety นะคะสำหรับใส่ของมีค่า ช่องหลักตรงกลางก็คือมีฐานค่อนข้างลึกและกว้างแบบนี้นะคะ หยิบจับอะไรก็สะดวก และยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ 23 ช่องการใช้งานมาจากไหน เรายังมีช่องด้านหลังตรงนี้อีกนะคะ ที่เป็นเหมือนช่อง build เสริมออกมาเลยนะคะ ที่เป็นฟังก์ชันของ built in wallet นะคะ มีช่องใส่ partition แยกเก็บแบงก์เก็บบัตร เก็บแบงก์ใหญ่แบงก์ย่อยใบเสร็จสลิปบัตรเครดิตต่างๆ และฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีช่องใส่บัตรให้นะคะ ตรงนี้แนวนอนบัตรที่หยิบใช้บ่อยๆ ส่วนตรงนี้ช่องลึกจะเอาแบงค์พับครึ่งมาใส่ก็ได้หรือจะเอาบัตรอีกประมาณแบบเป็นตักๆของเราแบบ 10-20 ใบบัตรสมาชิกต่างๆ ซ้อนกันไว้ตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ และพื้นที่ที่ตรงก็คือกว้างๆจริงๆ เราจะเอาโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือสมุดบัญชีมาใส่ตรงนี้เป็นช่องการเงินไปเลยก็ได้สำหรับราคานะคะ รุ่นนี้ราคาเปิดตัวเขาจะอยู่ที่ 3,110 บาท เอ้ย 3,190 บาท แต่ว่าวันนี้ลด 24% ค่ะ เหลือ 2,399 บาท ลดไปเยอะมาก เพราะว่ารุ่นนี้เป็นไซส์ M คลาสสิก 94 ค่ะ น้องเกี๊ยวของเรา น่ารักจริงๆ จริงๆ ใบนี้นี่แอบเล็งมานานมากๆแล้ว กำลังจะจัดอยู่พอดีเลย แต่ว่าอุ้ยตายแล้วมาเซลให้ลูกค้าก่อนดีกว่านะคะ คลาสสิก 94 ค่ะ คลาสสิก 94 นะคะ น้องเป็นกระเป๋าทรงคล้องแขน มันจะมีdetail ความจับจีบนิดๆ คือแบบบอกแล้วธีมเซลล์รอบนี้คือรุ่นสุด cute นะคะ รุ่นสุด cute ที่ถือยังไงก็น่ารัก ถือยังไงก็สวยนะคะ รุ่นนี้เป็นทรงขนมจีบด้วยก็แบบ ด้านหน้าเขาจะไม่busy อ่ะ ไม่มีแบบว่าลายปักหรือช่องอะไรใด ๆ จับจีบด้านข้างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจับจีบน้องดีๆก่อน รูดปูดมาแบบนี้นี่นะคะ จับจีบด้านข้างนี้น้องมีสายยาว cross body ให้นะคะ แบบนี้สองฝั่งเนาะ ช่องอาจจะมีช่องซิปด้านหลังเอาไว้ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะเนี่ยมีช่องอะไรไหมเออขอแอบดูหน่อยเป็นช่องซิปใส่โทรศัพท์มือถือ แล้วก็จะมีช่องหลักตรงกลาง ตรงนี้จะมีกระดุมล็อกหูไว้ให้นะคะ ช่องหลักตรงกลางเรารีวิวช่องรุ่นนี้ได้เลยหรือเปล่า ได้ค่ะ เดี๋ยวขอเอา bubble ออกนิดนึง ด้านในช่องดีมากนะ รุ่นนี้เห็นอย่างนี้ เห็นเรียบๆอย่างนี้ 19 ช่องการใช้งานนะคะ มาจากไหน เดี๋ยวเอาสาย cross body นะคะ เอาออกให้ น่ารักมาก เดี๋ยวนี้ว่านิ้งจะต้องจัดใบนี้แล้วแหละ จะต้องขออนุญาตลูกค้าขอซื้อเองหนึ่งใบแล้วจริงๆ จะเป็นแบ่งออกเป็นเหมือน2 partition 2 ฝั่งนะคะ แบบนี้ 2 ฝั่ง มีช่องซิปตรงกลางเอาไว้เก็บแบบของมีค่า ฝั่งนี้จะเป็นช่องใส่ลิปสติก 3 แท่งช่องล้วงอเนกประสงค์และช่องซิป safety แล้วก็มีเดี๋ยวนะซิป safety นิ้งขอแอบดูว่ามีอะไรแอบอยู่ข้างในโอเคไม่มีนะคะ ประมาณนี้แล้วก็มี partition เป็นช่องซิปตรงกลาง เราอาจจะเอาไว้ใส่พวกแบบพาสปอร์ตเงินสด ฝั่งนี้มีช่องล้วงอเนกประสงค์อีก 2 ช่องนะคะ ขอเปิดช่องซิปตรงกลางดูหน่อยว่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์มีจริง ช่องซิปตรงกลางมีช่องใส่บัตรให้นะคะ ปลอดภัยมากใช้เป็นช่องการเงินไปเลยก็ได้ เอาเงินสดบัตรเครดิตวงเงินสูงๆมาใส่ไว้ในซิปตรงกลางนี้ก็ได้ปลอดภัยมากนะคะ เห็นกระเป๋าเรียบๆแบบนี้ ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเขาจะไม่มีช่องจัดเก็บให้เยอะขนาดนี้นะคะ แต่Hadara เราใส่ใจว่าการใช้งานจะต้องตอบโจทย์ลูกค้าด้วยเนาะ ก็เลยออกมาเป็นดีไซน์ของน้องที่นิ้งคิดว่าลงตัวมาก 19 ช่องการใช้งานนะคะ ราคาเต็ม 2,590 บาท ลดเหลือแค่ 1,899 บาทเท่านั้น คลาสสิก 87 เกี่ยวสายมาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นทรง cross นะคะ จะเป็นทรง cross ที่ดีไซน์เรียบๆนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ไม่ได้ต้องการความหวือหวามาก แต่อยากได้อะไรที่มันง่ายๆ แล้วความง่ายของมันคือพอมันง่ายปุ๊บอะมัน match กับเสื้อผ้าได้ง่ายนะคะ ดีไซน์จะเป็นทรง cross นะคะ เห็นแบบนี้น้องมี 19 ช่องการใช้งานนะคะ 19 ช่องการใช้งานขออนุญาตปรับสายให้มันเท่ากัน จะเป็นทรงลุยๆ ทรงแบบว่าทะมัดทะแมงนิดนึง ทรงเซอร์เซอร์ทรงเรียบๆ เอางี้ดีกว่า นะคะ อยากไม่รู้จะจัดใบไหนที่ไม่ได้ชอบความน่ารัก cute จนเกินไป หรือไม่ได้ชอบความหรูหราจนเกินไปใบนี้คือใบกลางๆที่ตอบโจทย์ค่ะคลาสสิก 87 นะคะ มีทั้งหมด 5 สีนะคะ นิ้งโชว์สีเขียว basil ก่อนเพราะว่าไม่ได้ออกมาในทุกรุ่น แล้วก็เป็นสีเขียวเหนียวซับ หลายๆ คนถือเคล็ดใช้กระเป๋าสีเขียวเรียกดึงซับเข้ากระเป๋าแล้วใบนี้สะพายไปธนาคารได้เลยนะคะ เพราะใส่เงินล้านได้นะคะ เวลาถอดเงินออกมา ดู detail ช่องด้านหน้าก่อนนะคะ ช่องใส่ลิปสติก 3 แท่ง แล้วก็ช่องซิปด้านบน นะคะ กว้างๆโล่งๆ ใช้งานง่ายๆ เก็บของจุกจิกได้เลยสนุกสนานมาก ดูช่องหลักตรงกลาง ปึ๊บ ช่องรอบทิศค่ะ ตรงนี้ช่องล้วงอเนกประสงค์2ช่อง ช่องซิป safety นะคะ แล้วก็แอบให้ดู detail คือ มีช่องยางยืดตรงนี้ด้วย ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ใดๆที่มันเคยกลิ้งหายไปในกระเป๋า เสียบไว้ตรงนี้เลยค่ะ มีช่องยางยืดเล็กๆ หรือจะไว้ใส่พวกยาดมหงไทยนะคะ ขวดน้ำยาหยอดตาใดๆใส่ได้ ฝั่งนี้มีช่องล้วงอเนกประสงค์ให้อุ้ย รีวิวเดิม ช่องล้วงอีก2ช่อง ช่องเสียบปากกาอีก2ช่องนะคะ ช่องยางยืดนี้มีให้2ฝั่งเลยนะ เห็นไหมเอ่ย เอ๊ะฝั่งเดียว ขออภัยมีฝั่งเดียวค่ะ นี่ เป็นรุ่นที่ใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ด้านหลัง มีช่องใส่คีย์การ์ดให้นะสำหรับราคานะคะ รุ่นนี้นะคะ 19 ช่องการใช้งานราคาเปิดตัวน้องก็น่ารักอยู่แล้ว ราคาเปิดตัว 2,490 ราคาเปิดตัว 2490 แต่ว่าวันนี้ลด 15% นะคะ ไม่ต้องรอ birthday ไม่ต้องรออะไรเลย เหลือ 2,099 บาท wallet สีม่วง สีม่วง ม่วงน่ารัก ม่วงบลูเบอร์รี่ ไม่ใช่ ม่วง mangosteen ม่วงมังคุด สีม่วงมังคุด wallet เราก็มา เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ใบหลักนะคะ Hadara เรามีกระเป๋าที่เป็นไซส์ wallet คือเราตั้งใจทำมาเหมือน คือไซส์มันจะไม่ต่างจากกระเป๋าสตางค์ใบยาวทั่วไป แต่ฟังก์ชันมัน beyond มากๆ มันไปไกลมากแล้วมันแทบจะใช้เป็นใบหลักได้เลย เพราะอย่างอันเนี้ยเรามีสายยาว cross body ให้อยู่ไหน คือน้องจะมีฟังก์ชันของกระเป๋าสตางค์แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ น้องใส่ได้เกินคำว่ากระเป๋าสตางค์ไปเยอะมากค่ะ แค่ไซส์น้องอ่ะเป็นไซส์ compact ที่มันเป็นไซส์ของกระเป๋าสตางค์ เนาะเกี่ยวให้ดูก่อนนะคะ ว่าเราใช้เป็น wallet on chain ได้ก็คือ wallet ที่ใช้เป็นใบหลัก พอน้องใส่โทรศัพท์มือถือได้ใส่เครื่องสำอางได้ มันจะแบบ compact เล็กๆ บางๆ แบบนี้ แต่จริงๆ แล้วน้องมีถึง 20 ช่องการใช้งาน นะคะ เอ้ยมีซิปอีกต่างหากปลอดภัยเวอร์ เป็นกระดุมแล้วยังมีซิปอีก นี่ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชัน เป็นช่องใส่ลิปสติก 3 แท่งจุกๆนะคะ partition ตรงนี้แอบใส่แบบสมุดบัญชีนะคะ มีช่องซิปตรงนี้ 1 สายชาร์จลกลุงลาง สายชาร์จโทรศัพท์มือถือใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ พื้นที่ตรงกลางนี้นะคะ กล่องแว่นใส่ได้เชื่อไหม กระเป๋าสตางค์อะไรใส่กล่องแว่นได้ Hadara เองค่ะ แล้วอันนี้กระเป๋าสตางค์จริงหรอในฟังก์ชันใส่เงินฉันอยู่ไหน อยู่ข้างหลังค่ะ นี่ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันใส่เงินนะคะ เป็น partition 2 ช่องนะคะ แบงค์ใหญ่แบงค์ย่อย ใบเสร็จสลิปต่างๆ แล้วก็ช่องใส่บัตร พื้นที่ตรงกลางจะใส่โทรศัพท์ก็ได้ค่ะ หรือเอาโทรศัพท์มาใส่ไว้ช่องหน้าก็ได้ และซิปหลังใส่เหรียญ หรือจะเอาโทรศัพท์มาใส่ข้างหลังก็ได้ แล้วแต่จะสั่นเลยค่ะ สีราคาเต็มเนี่ยเปิดตัว 2,490 แต่ว่าวันนี้ Mid Year Sale ลด 27% นะคะ ลด 27% เกือบ 30 เนี่ย เหลือแค่ 1,799 บาท ตะมุตะมิมีกระเป๋า Pocket Bag ให้เราหยิบจับอะไรง่ายๆ เล็กๆ เครื่องสำอางลิปสติก แป้งใส่ในนี้ได้นะคะ ยาดมหงไทยใส่ได้นะคะ เปิดปุ๊บดมสูดได้เลยนะคะ สดชื่น 14 ช่องการใช้งานค่ะ 14 ช่องการใช้งานมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ น้องมีซิป3 layer นะคะ เปิดมาตรงนี้มีช่องใส่การ์ดให้เวลาเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ขึ้นรถไฟเอง สมมติไม่มีรถส่วนตัวหรือว่าไม่ได้แบบไปกระทัวร์นะคะ เราเดินทางด้วยรถไฟต่างๆ ตรงนี้ใส่คีย์การ์ด คีย์การ์ดบัตรโรงแรมเคยทำหายแล้วโดนปรับไหมนิ้งเคย เพราะว่าเราไม่มีช่องใส่การ์ดให้เขาไงคะ แต่ว่าอันนี้เวลาเราไปที่เรามีช่องใส่การ์ดพิเศษให้เขานะคะ หรือจะใช้เป็นช่อง wallet เลยก็ได้ ถัดมาตรงนี้เป็นช่องใส่ลิปสติกนะคะ มีให้ 3 ช่อง ตลับใหญ่ๆจะใส่ลงไปข้างล่าง รวมถึงพวกใส่ชาร์จต่างๆนะคะ ถัดมาข้างหลังก็ใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีช่องเป็น partition ให้ไม่ต้องกลัวโทรศัพท์แบบว่าเป็นรอย แล้วมีช่องใส่ปากกาให้เวลาแบบเดินทางต่างประเทศเซ็นใบตม.หรือเซ็นเอกสารในประเทศไทยก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือใส่กล่องแว่นได้หรือใส่กระเป๋าสตางค์เพิ่มเติมได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีบัตร ตรงนี้เรามีช่องใส่การ์ดให้ เราสามารถแบบสแกนตึ๊ดอย่างนี้ได้นะคะ หรือหยิบออกมาใช้งานง่าย ๆได้ เก๋ ราคาเปิดตัว 2,490 บาท แต่ว่าวันนี้นะคะ ลดเลย 19% นะคะ เหลือแค่ 1,999 บาทเท่านั้นนะคะ